True Sphere สวัสดีครับ ผม Sphere ทีมยินดีให้บริการครับ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายพอจะมีเวลาว่างสักครู่ไหมครับ วันนี้ Sphere ทีมขออนุญาตพาคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนจาก True ที่จะมอบทั้งความคุ้มค่าและครบครันให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายครับ อยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยครับ และนี่ก็คือ True เอส วัน และ True เอส วัน เอ ครับ True เอส วัน นะครับ มาพร้อมกับสีนะครับแบบ Cosmic Blue นะครับ ให้ความสวยงามนะครับ ดูหรูหรานะครับ น่าใช้งานครับ และอีกรุ่นนะครับจะเป็น True เอส วัน เอ นะครับ ที่มาพร้อมกับสี Supreme White สวยงามดูสะอาดตานะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบสีขาวจะต้องชอบ True เอส วัน เอ อย่างแน่นอนครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ทุกวันนี้นะครับ หลายท่านนะครับชื่นชอบที่จะรับชมภาพยนตร์นะครับ หรือซีรีส์นะครับ ในขณะที่เดินทางนะครับ ตลอดเวลานะครับ ก็จะต้องตกหลุมรักนะครับ กับขนาดหน้าจอของ True เอส วัน และ True เอส วัน เอ ที่มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดห้า นิ้วนะครับ ให้สีสันคมชัดสวยงามนะครับ ด้วยหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นั่นเองครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าครบครันจริงๆนะครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการแชร์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับ บนโลกโซเชียลนะครับ จะต้องตกหลุมรักนะครับ กับกล้องถ่ายภาพด้านหลังของ True เอส วัน และ True เอส วัน เอ นะครับ ที่ให้ความละเอียดถึง สิบสาม ล้านพิกเซล และ สอง ล้านพิกเซลนะครับ และแน่นอนนะครับ ยังมีกล้องด้านหน้านะครับ ให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายถ่ายภาพเซลฟี่ด้วยตัวเองนะครับ เมื่อไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ไปคนเดียวก็สบายครับ สามารถถ่ายภาพตัวเองได้นะครับ ความละเอียดถึง แปด ล้านพิกเซลครับ ใช้งานมาตลอดทั้งวันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับชมภาพยนตร์ ดูซีรีส์ หรือแชร์ไลฟ์สไตล์บนโลกโซเชียล ก็แน่นอนครับ อาจจะมีหลายท่านกังวลนะครับ ว่าจะใช้งานได้นานหรือไม่นะครับ หมดกังวลเลยนะครับกับ True เอส วัน และ True เอส วัน เอ ที่มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ถึง สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ทีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับชมภาพยนตร์หรือโลกโซเชียลนะครับ ก็สบายใจหายห่วงใช้งานได้อย่างยาวนานเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสมาร์ทโฟนของ True ที่จะมอบทั้งความคุ้มค่าและครบครันให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายครับ หากมีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ True Sphere ทุกสาขา วันนี้ Sphere Team ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ